สวัสดีแฟนมวยทุกคนครับ พาแฟนมวยย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ ไปดูศึกเพชรยินดีเงินล้านนะครับ เป็นการพบกันระหว่างสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้ามุมแดงครับ เสือร้ายแดนขแมร์จากประโคนชัยบุรีรัมย์ ส่วนมุมน้ำเงินอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ครับ เพชฌฆาตขนตางอนจากอำเภอช้างกลางนครศรีธรรมราช คู่นี้ล้างตากันครับ ก่อนหน้านี้เป็นทางด้านอนุวัฒน์ที่เอาชนะน็อกมาที่ราชดำเนินครับ น็อกยกสามครับ มาดูไฟนี้ครับ กลับมาชกในถิ่นของสิงห์ดำบ้างครับ ยอดมวยปีสี่ห้านะครับ สิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า ส่วนอนุวัฒน์นี่ยอดมวยสองปสครับ แล้วก็ดีกรีอีกเยอะแยะมากมายครับ ยกนี้ยกแรกนะครับ เอาให้ชมกันตั้งแต่ยกแรกเลยครับ แข้งขวาของอนุวัฒน์รอหวดรอดักรอโต้ครับ ส่วน อนุวัฒน์นี่ก็ เครื่องหมายการค้าของเขาอยู่ที่พลังกำปั้นแหละครับหนักหน่วงรุนแรงครับ เปิดเกมตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ต่อยท้องต่อยหน้า รูปร่างชงชกสิงห์ดำนี่ยาวใหญ่กว่าเยอะเลยครับ แต่ว่าอนุวัฒน์ ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วครับ น็อก นพรัตน์เกียรติกำธรครับ ก่อนหน้านั้นมาน็อกสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้า ชนะน็อกเป็นว่าเล่นเลยครับอนุวัฒน์คนนี้ดีกรีแชมป์มวยรอบอีซูซุครั้งที่สิบสี่ครับเวทีมวยสยามอ้อมน้อย ขยับเดินครับนี่ครับพลังกำปั้น แหม กระพริบตาไม่ได้เลยครับคู่นี้ เดี๋ยวดูครับว่ามี ช็อตเด็ดตรงไหนยกไหนครับ สิงห์ดำไฟนี้ตั้งใจมาล้างตาแล้วครับแข้งขวารอดักรอโต้หมัดของอนุวัฒน์ นี่ครับดึงหลบแล้วต่อยครับ อ่าสิงห์ดำเตะหลุดแล้วโดนทันที สิงห์ดำนี่สมัยเด็กๆหนุ่มๆนี่เป็นมวยเข่าเลยครับ แต่พอโตขึ้นมานี่ก็ปรับ พัฒนาตัวเองไปเป็นมวยฝีมืออาวุธหลากหลายมากขึ้นครับ ดักแทงครับ สิงห์ดำ ล็อกแล้วแหมยังตีไม่ได้ครับจังหวะนี้ ปลายยกแรกครับ อนุวัฒน์เข้าไปหาจังหวะ พยายามจะขยับเดินครับ นี่ครับหมัดของอนุวัฒน์ยังคำเป้าไม่เจอ
Anuwat's using his hands. One of the best boxers
มีหมัดแยบรบกวนครับทางด้านสิงห์ดำหมัดแยบ วัดระยะแล้วหวดแข้งขวาครับ หวดอีกทีหนึ่ง
He knocked Singdam out cold last time.
มา
Singdam had to be
อนุวัฒน์ยังต่อยไม่โดนครับตอนนี้นี่โดนแข้งของสิงห์ดำ โดนอีกแล้วครับแข้งขวาของสิงห์ดำ ยาวกว่าแล้วครับช่วงแขนช่วงขาได้เปรียบครับ แต่ว่าเคยโดนน็อกมานี่ ก็ยังยังแหยงอยู่เลยครับทางด้านสิงห์ดำ ขยับเดินต่อ อนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ นี่ครับพยายามจะต่อยหมัด เอาแล้วครับ มีวูบมีเอียงเหมือนกันครับ แต่ว่ายังไม่เข้าจุดโฟกัสครับหมัดของอนุวัฒน์ แข้งขวาของสิงห์ดำดักแทงครับ แข้งขวาเข่าขวาของสิงห์ดำนี่เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ แต่ว่าเจอกับอนุวัฒน์ยังประมาทไม่ได้ ไฟก่อนนี่สิงห์ดำไปก่อนครับมาพลาดโดนหมัดแพ้น็อกไปเลยครับ ขยับเข้าหาครับทางด้านอนุวัฒน์ นี่ครับหมัดยับของสิงห์ดำนี่วัดระยะตลอดครับยับยับแล้วเตะยับยับแล้วเสียบครับ นี่ครับ อนุวัฒน์ก็ยังเดินด้วยความอดทนแล้วครับ ต่อยโดนบ้างไม่โดนบ้างครับแต่ว่าตอนนี้ยังกล่อมสิงห์ดำไม่ลง แข้งขวาติดบังครับสิงห์ดำ ขยับเข้าหาครับ หาจังหวะต่อยแล้วครับสิงห์ดำ ยกนี้ยกที่สองนะครับ ยกนี้ยกที่สอง ก็ยังพยายามอยู่ครับสิงห์ดำทางด้านอนุวัฒน์ หาจังหวะต่อยนะครับ ด้วยความที่ช่วงเป็นรองครับ หมดยก แรกครับตามต่อยกสอง
Here at Lumpini Stadium, we have
ทีมงานแก้วสำริดของพ่อเลี้ยงสีเมืองสิงห์สวนเงินนี่ไปกันเยอะครับ อ่ะยก สองครับตามต่อ แข้งขวาของสิงห์ดำรอหวดครับ โอ้ยกนี้อนุวัฒน์เร่งมาเป็นพายุเลยครับหมัด ต่อยหมัดครับ ต่อย โอ้โหดูจนยกนี้นี่แลกเป็นแลกบวกเป็นบวกครับ อนุวัฒน์กะเช็คบินไวเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าแหมสี่ห้านี่ลำบากแน่ครับ เล็กกว่าสั้นกว่า ต้อง กะเช็คบินไวครับยกหนึ่งยกสองยกสามครับ ระยะของอนุวัฒน์ แข้งขวาของสิงห์ดำ โอ้โหก้มลงไปรับเข่า แต่ว่าเสียหลักล้มครับสิงห์ดำ สิงห์ดำเริ่มจะมั่นใจมากขึ้นครับเริ่มจะออกอาวุธมากขึ้นแข้งขวา เตะเน้นๆครับแข้งขวานี่หนักมากครับสิงห์ดำกิจหมู่เก้า นี่ครับเตะไปบริเวณท่อนแขนของ อนุวัฒน์ แข้งขวาครับ แล้วก็ยกแขนบล็อกหมัดของอนุวัฒน์ หลุดครับหลุดแล้วโดนครับ แม่เตะหลุดบ่อยๆไม่ดีครับทางด้านสิงห์ดำ ล็อกแล้วเสียบครับ เสียบครับสิงห์ดำแม่ล็อกแบบนี้นี่ ตีได้ถนัดกว่าครับโอ้อนุวัฒน์ วงในไม่ค่อยชอบเลยครับ อนุวัฒน์ นี่ครับโดนเข่าของสิงห์ดำอีกแล้วฮะ แม่จะย่ามใจก็ไม่ได้ครับสิงห์ดำนี่ครับหัวแข้งขวาถีบครับ พยายามจะบวกหมัดครับอนุวัฒน์เอาแล้วครับเริ่มจะบวก มาเป็นชุดเลยครับหมัดของอนุวัฒน์อัปคัตครับ จังหวะนี้ต่อยหมัดครับ สิงห์ดำหวดแข้งขวาโดนหมัดของอนุวัฒน์โดนอีกแล้วครับ หลุดแล้วโดนเลยครับนี่ครับโอ้โห แม่เตะหลุดแล้วโดนครับ ก่อนหน้านี้ก็โดนลักษณะแบบนี้มาแล้วนะครับสิงห์ดำ อนุวัฒน์ดึงตัวหลบแล้วต่อยโป้งขวาทีเดียวเลยครับจบเลยครับ ย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งครับอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกสิงห์ดำเกียรติหมู่เก้านะครับ ในยกที่สองย้ำแค้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลงเปไปแล้วครับสิงห์ดำ